จะไปหามนุษย์พิสดารที่หาญกล้าเอามือเปล่าๆไปเล่นกับน้ำมันเดือดๆก็ต้องมาที่ร้านไก่ทอดมือเหล็กหลังวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่
รับไก่ทอดมือเหล็กครับ รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนฮะ
เห็นคนมากมายทยอยกันมาซื้อก็ต้องยอมรับในความอร่อยของไก่ทอดร้านนี้ แต่กับเคล็ดลับความอร่อยไม่แน่ใจว่าอยู่ที่การใช้มือเปล่าจับไก่ทอดในกระทะน้ำมันเดือดๆหรือไม่
เอาปีกนะครับ เอาเลยจับมาให้ดูแล้วครับ ร้อนหรือเปล่าจับดูได้นะครับ จับดูก่อนจับดูแตะดูก็ได้ จับดูก่อนไม่เป็นไรลองดูลองดู ครับเดี๋ยวเขาว่า ร้อนร้อน ร้อนมากอันนี้จับน้ำมันนะครับ สุกละอ่ะปีกนี่สุกแล้วนะครับอันนี้สุกแล้วสามารถที่ว่าทานได้เลยนะครับ เนี่ยมะม่วงตัวนี้แหละครับ ที่กระรอกกัดแล้วมาตกลงกระทะ
เหตุแห่งความพิสดารเกินมนุษย์ที่เราได้เห็นกับตา
ที่โดนหน้าผมนะครับ ตัวนี้ครับ
คุณขันบอกว่ามันมาจากความบังเอิญที่อยู่ๆวันหนึ่ง
ตัวนี้
มะม่วงดันตกลงมาในกระทะทอดไก่
ปุ้มก็เต็มหน้าผมเลยนะผมเอาแล้วท่านี้ท่าทอดไก่ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าตามต้องบอดเพราะมันร้อนหมดทั้งตัวเปียกมัน มาส่องกระจกดู อ้าว ผมกระจกดูไม่เป็นไร ก็งงเอ๊ะ อ้าวโดนน้ำมันเมื่อวานเนี่ยทั้งร้อนเนี่ยไม่เป็นไรผมเราเอามือลงน้ำมันเอ๊ะ มันก็ธรรมดาธรรมดา ธรรมดามันโดนเนี่ยมันก็ต้องพองกันนะนะอันนี้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผมลองเอามือลงดูฮะ จับดูจับนั่นจับนี่คนก็มามุงดูกันเต็มเลยมามุงกันหมดเลย
ท่ามกลางสักขีพยานของคนที่มาซื้อไก่ทอด วินาทีนี้มาดูกันอีกทีว่าสองมือเปล่าของคนธรรมดาคนนี้กับน้ำมันเดือดๆในกระทะทอดไก่ที่ร้อนจัดจนเราต้องเอาเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิออก มือของเขาจะสุกเหมือนไก่ทอดหรือไม่
ลองลอง โอ้ นี่มือเปล่า
เริ่มด้วยการวักน้ำมันเดือดๆขึ้นมาจากกระทะ
เอาลอง ดูกันน้ำมันร้อน
แถมเอามาหยดใส่แขนอีกต่างหาก
ความร้อน
คุณผู้ชมลองนึกภาพตอนกำลังทำกับข้าวแค่น้ำมันกระเด็นใส่เราก็ถึงกับสะดุ้งกระโดดแทบไม่ทันแต่นี่เล่นซะน้ำมันกระจายขนาดนี้คุณขันแกกลับไม่มีอาการแต่อย่างใด เห็นแบบนี้คุณผู้ชมต้องบอกน้องๆเยาวชนที่ชมรายการอยู่ด้วยว่าอย่าได้เลียนแบบเป็นอันขาด เพราะนอกจากจะอันตรายแล้วยังจะปวดแสบปวดร้อนอย่างแสนสาหัสเลยทีเดียว
ได้ยัง นะ ก็ร้อนมาจาก <laughs> ร้อนร้อนนิดหน่อย ลุงนึงบอกว่า ผมรู้ว่าคุณมีคาถาถ้าคุณมีคาถานะ คุณต้องท่องตลอดจะคุยใครได้ไม่ได้แล้วแล้วก็มองหน้าใครไม่ได้ ผมคุยอย่างผมผมมือเละแน่เขาบอกนะ ดูถ้าไม่ร้อนก็ดูแขนผมเนี่ยครับเอาตรงนี้มันร้อนจัดไหมครับ <laughs> ไม่เป็นไร มันแดงมือแดงแต่แต่แต่ไม่เป็นไรนะมือแดงนะมือแดง แต่ไม่ไหม้อะดูด้านนี้จับให้ดูเนาะ มันมันไม่สะดวกนะ ต้องตรงนี้ เอาจับเลยไหม
ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้อะไรอย่างงี้ เห็นไม่เอา <laughs> ไม่เอาร้อนมาก น้ำมันมันเดือดมากเลยอะค่ะ
หมอตรวจผิวหนังโดยตรงนะฮะเขาบอกเอามือจิ้มเอามือเอาเข็มจิ้มจิ้มจิ้มอ่ะเขาบอกเจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนกันหมดเขาบอกอ๋อความรู้สึกเหมือนกันหมดเลยไม่แตกต่าง เขาบอกเงี้ย หมอก็ยังงงว่า ยังไม่แน่ใจก็ไปถ่ายเอ็กซเรย์ดูว่ามีจริงหรือเปล่า ก็ปกติ
หมอเองยังงงว่าคุณขันแกทำได้อย่างไร และก็เป็นความงุนงงสงสัยที่เราต้องนำมาบันทึกไว้ในวันนี้
เดี๋ยวจะจับไก่น้ำมันหนึ่งชิ้นลองดูนะครับผมจะจับแขน จะอยากจะจับ มันใส่ อ่านะครับเป็นความสามารถเฉพาะตัวฮะอย่าลอกเลียนแบบนะครับอันนี้มันร้อนจริงๆไม่จริงๆนะครับผม